สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ วันนี้ Teacher จะมาสอนการสอยนะคะ การสอยที่ง่ายๆนะคะ นั่นก็คือการสอยซ่อนด้ายนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าการสอยซ่อนด้ายนั่นก็คือต้องเห็นด้ายน้อยที่สุดใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้ Teacher จะพา นักเรียนทุกคนนะคะทำไปพร้อมๆกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำก็ต้องรู้อุปกรณ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือเข็มสอยนะคะ เข็มสอยมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะใช้เบอร์ เก้า เบอร์สิบนะคะ เบอร์แปดนะคะ อันนี้นะคะจะเรียนจะเห็นได้ว่า เลขเยอะนะคะ อย่างเช่นเลขสิบสองเนี่ยจะเป็นไซส์ที่เล็กสุดนะคะ แล้วจำนวนที่น้อยนะก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ Teacher ขอแนะนำให้นักเรียนนะคะใช้เป็น เบอร์แปดหรือว่าเบอร์เจ็ดนะคะ เพื่อที่จะ หัวเข็มนะคะมันจะได้ใหญ่นะคะ แล้วก็เวลาสนเข็มเนี่ยจะได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ต่อไปอย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือด้ายนะคะ ด้าย Teacher ขอเป็นด้ายที่มีสีที่แตกต่างกันจากผ้านะคะ อย่างเช่นผ้าสีขาวสีครีมนะคะ ให้นักเรียนใช้ด้ายสีดำสีแดง สีเขียวเข้มได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผ้าโทนสีดำสีกรม สีน้ำเงินนะคะ ให้นักเรียนใช้ ด้ายสีขาวหรือสีเหลืองหรือสีที่มีความสว่างมากขึ้นนะคะ เพื่อที่เวลา Teacher ตรวจเนี่ยจะได้ตรวจได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเวลาใช้สีที่ต่างจากผ้าเนี่ยจะเห็นรอยฝีเข็มนะคะว่านักเรียนเนี่ย สอยได้ละเอียดหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ การ ซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการสอยซ่อนด้ายเนี่ยส่วนใหญ่นะคะเขาจะ ใช้ด้ายที่มีสีคล้ายกันกับผ้ามากที่สุดนะคะ อย่างเช่น ผ้าสีขาวก็ต้องใช้ด้ายสีขาว ผ้าสีดำใช้ด้ายสีดำนะคะ ต่อไปนะคะนั่นก็คือผ้านะคะ หรือว่าเศษผ้าที่เราไม่ใช้หรือว่าเหลือก็ได้นะคะ ไม่ต้องใช้ผ้าผืนใหญ่มากนะคะ Teacher จะใช้ขนาดประมาณ กว้างสิบห้านะคะ แล้วก็ยาวสิบนะคะ สิบห้าคูณสิบนะคะ ไม่ต้องหาไม่ต้องหาซื้อมาใหม่ก็ได้นะคะ หาผ้าในบ้านได้เลย และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือกรรไกรนะคะ กรรไกร teacher ขอแนะนำให้เป็นกรรไกรที่เอาไว้ตัดผ้าโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเวลาใช้กรรไกรในการตัดผ้าแล้วนำไปตัดกระดาษ ตัดเหล็ก ตัดลวดเนี่ย เวลาเอากลับมาตัดผ้าอีกเนี่ย กรรไกรของเราก็จะไม่มีความคมนะคะ ก็จะตัดขาดได้ยากมากนะคะ teacher เลยแนะนำให้ใช้ตั้งห่างนะคะ กรรไกรตัดผ้าใช้ตัดผ้า ตัดกระดาษใช้ตัดกระดาษนะคะ ตัดลวดใช้ตัดลวดนะคะ ห้ามใช้รวมกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูขั้นตอนวิธีการทำพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนอาจจะทำพร้อม teacher เลยก็ได้ หรือว่าจะทำหลังจากที่ดู teacher ทำให้ดูแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องสนเข็มนะคะ คือการร้อยด้ายใส่รูเข็มนะคะ ก้นเข็มนะคะ จะมีรูอยู่นักเรียนร้อยด้ายเข้าไปได้เลย และก็ทำให้ด้ายทั้งสองเส้นเนี่ยประกบคู่กันนะคะ เท่ากันแล้วก็นำกรรไกรตัดได้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำการมัดปมนะคะ คุณครูมีทริคนะคะ มาให้มาให้นักเรียนดูด้วย นั่นก็คือให้ใช้นะคะ ให้ใช้นิ้วชี้ของเราเนี่ยนำด้ายนะคะ ม้วนเข้าไปนะคะ รอบนิ้วชี้ของเรา แล้วก็ไขว้กับด้ายอีกเส้นล่างนะคะ ให้เป็นกากบาทแบบนี้เลย แล้วใช้นิ้วโป้งนะคะ ลูดนะคะ แล้วจะได้เกลียวแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ลูดลงมานะคะ ก็จะได้ปมที่สวยงามแล้วนะคะ แบบนี้เลย แรกๆนักเรียนทำอาจจะยังทำไม่ได้นะคะ นักเรียนต้องฝึกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะทำให้เกิดความชำนาญมากขึ้นนะคะ พอมัดปมเสร็จแล้วก็นำกรรไกรมาตัดด้ายที่เหลือนะคะ ให้สั้นลงที่สุดนะคะต่อไปนะคะ เราจะมาวัดความกว้างความยาวของผ้ากัน นั่นก็คือ สิบห้าคูณสิบ เซนติเมตรนะคะ พอวัดได้แล้วก็ตัดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำการพับผ้ากัน พับทบที่หนึ่งนะคะ ใช้เตารีดรีดทับก็ได้นะคะ จะได้อยู่นะคะ แล้วก็พับทบอีกทบหนึ่งนะคะ เป็นสองทบแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเราจะมาทำการเนาเพื่อยึดผ้านะคะ แทนเข็มหมุดหรือว่านักเรียนคนไหนนะคะ มีเข็มหมุดอยู่แล้ว นักเรียนก็ใช้เข็มหมุดตัดได้เลย แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่มี teacher ขอแนะนำวิธีการเนาแบบนี้นะคะ เป็นการยึดผ้านะคะไม่ให้เคลื่อน พอเนาแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นการยึดผ้าชั่วคราวนะคะ พอเราทำการสอยซ่อนด้ายเสร็จ เราก็จะตัดด้ายที่เราเนาเนี่ยออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ดูวิธีการสอยซ่อนด้ายกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะแทงเข็มด้านในของผ้านะคะ เพื่อเป็นการซ่อนปมที่เรามัดไว้นะคะ แล้วดึงเข็มนะคะให้สุดได้เลย พอสุดได้แล้วนะคะ เราจะมาสะกิดผ้าด้านล่างนะคะ ดูนะคะว่า teacher สะกิดแค่นิดเดียวนะคะ มันจะมีเส้นใยของผ้าอยู่ใช่ไหมคะ สะกิดมาสัก สามถึงสี่ เส้นก็ได้นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาเนื้อผ้าขึ้นมาเยอะ นี่แบบที่ teacher ทำได้เลยนะคะ แล้วก็แทงเข็มอีกใส่ผ้าอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงเข็มขึ้นมา ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไปจนสุดผ้าเลยนะคะ นี่นะคะ สะกิดแค่นิดเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็สะกิดผ้าอีกหนึ่งด้านนะคะ เพื่อให้ผ้าเนี่ยติดกันนะคะ ทั้งสองฝั่งติดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พอสอยมาสุดสุดผ้าแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าจะเห็นด้ายน้อยมาก อันนี้คือด้านนอกนะคะ ด้านนอกของผ้า นี่เห็นไหมคะ เห็นแค่นิดเดียวเอง นี่คือด้านในของผ้านะคะ ต่อไป teacher จะมาบอกวิธีการมัดปมนะคะ เมื่อจบงาน สะกิดผ้านะคะ สะกิดผ้าขึ้นมานิดเดียวแล้วก็แทงทะลุนะคะ แทงทะลุอีกฝั่งหนึ่งแบบแบบนี้เลย ดึงเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็จะได้ได้เป็นวงกลมแบบนี้ให้เข็มนะคะ สอดเข้าไปตรงกลางวงกลมแบบนี้เลย สอดเข้าไปแล้วก็ดึงแบบนี้คือการมัดปมนะคะ แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มัดปมเสร็จแล้วก็ตัดด้ายนะคะ ให้สั้นที่สุดเลย แบบนี้นะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเอา ด้ายที่เราเนานะคะ ออกมีวิธีแบบนี้นะคะ ใช้เข็มนะคะ สะกิด สะกิดออกนะคะ แบบนี้ สะกิดสักสองทีนะคะ แล้วก็ดึงปม ที่ท้ายออกนะคะ นี่นะคะ ดึงปมอันนี้นะคะ ดึงออกเลยค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะแล้วนะคะ ง่ายมากเลยเห็นไหมคะ ขนาดเราใช้ด้ายสีแดงนะคะ แทบจะไม่เห็นสีของด้ายเลยนะคะ ดู เนียนมากนะคะ อยู่ที่การสะกิดผ้าของเรานะคะ ไม่ต้องสะกิดเยอะนะคะ นี่แบบนี้เลยเห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การสอยซ่อนด้ายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สอยซ่อนด้ายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมนำผลงานที่นักเรียนทำนะคะ ติดลงในใบงาน การสอยซ่อนด้ายด้วยนะคะ ติดให้ถูกใบนะคะ เพราะว่ามีทั้งหมดสองใบนะคะ ติดให้ถูกใบเรื่องการสอยซ่อนด้ายนะคะ และด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำนะคะ พอคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องอย่าสั้นมากและก็ไม่ยาวมากนะคะ เอาพอให้เรารู้เรื่องนะคะ แล้วก็ในช่องสี่เหลี่ยมติดผลงานของเราเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมวาดรูปตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ผลงานของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทีเชอร์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ